โหสุดยอดเลยค่ะแดดวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้ มัน บ่แน่ฝนสิตกอีกได้มื้อแลง แจ่มใสแบบนี้ มันไว้ใจไม่ได้ค่ะ อากาศแจ่มใสแบบนี้ สิพาไปเบิ่งหมากกันนะมันมีปะ มองลานลานจอดรถค่ะ ยายไม่สิมาหากวาดใบไม้ <laughs> ดอกคูณเหลืองอลามชาม เหลืองอลามชาม เดี๋ยวสิไปพาไปเบิง อิหยังกันเนาะ เขาเอิ้นว่าหมาอิหยังมะดันเหรอ ลืมซื้อแล้วตอนนั้นก็คือ พาไปเบิงว่ามันมีหน่วยบ่ โอ้ยเหมือนต้นจำปีเลยเนี่ย เนี่ย ต้นจำปีแท้แม่นบ่ บ่ค่อยรู้จักต้นไม้หรอก อันนี้ค่ะมะดัน มะดันที่ยายไม่มาเก็บไปดองกัน ไปทำมะดันแช่อิ่ม คือมีหน่วยบ่ล่ะ มันหมดยามมันแล้ว เอ้ย พูดคือว่ามีนี่คือมีต้นบักหวดขา คือมีบัก คือมีซากบักหวดขา ไม่มีเลยมะดัน มะดันดาวไม่มีเลย โอ้ยเนี่ยนาซีเมนหากอันนั้นได้นี่โอ้ยผู้ใดมาขุดต้นนั้น ต้นกุงไปซ้ำ เพิ่นถมดินปรับที่ เพิ่นเลยมาตัดต้นกุงไปซ้ำ อันนี้มันหากอีหยังมันจะบอกด้วยว่าหาต้นกุงคือสิบ่ใหญ่ปานนี้หรอกหากหยังล่ะ ขุดจากไสน้อนี่เนาะ ทางนี้บ่มีใบไม้รถจอดเต็ม ไปเบิ่งทางนู้นค่ะ ทางศาล โอ้ยร้อนมากค่ะ ดูสินะดูท้องฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใส หากวาดบ่ได้ดอกค่ารถเพิ่นอยู่ย่างอ้อมเบิ่งซื่อ ต้นไผ่ เป็นตามาปูสาดนั่งกินข้าวเที่ยงเด้อ เป็นแต่เจริญอาหารเด้อ งามเนาะต้นไผ่นี่เนาะ อืม ต้นมะยมสองต้นนี่เป็นตาเอาเปมาแขวนได้โอ้ยบ่ค่อยมีหมาก ปีที่แล้วมันก็ดกเลยโอ้ยผู้ใดจุ่มนั่น โอ้ยจุ่มนั่นปื้อจุ่มนั่นแหมมีอยู่งาเดียววะนี่แหมโอ้มะยมยังมีงาเดียว ย่างเลาะพาเบิ่งต้นไม้ซื่อ ต้นหยังบุบ่รู้จักชื่อ แต่ว่าต้นนี้รู้จักชื่ออยู่นี่ ดอกพิกุลค่ะ ต้นดอกพิกุล นะคะดอกมันเห็นบ่ ดอกพิกุลดอกน้อยๆน่ะ ต้นนั้นก็ดอกพิกุลค่ะ เพิ่นนั่นแล้ว สบายบ่มีหญ้าเพราะว่าเพิ่นลาดปูนหมดแล้ว นี่ มันบ่ทันได้บาน มันเป็นตุ่มๆอยู่นี่ โอ้ยพะยางอ้อมเบิ่งซื่อ อิหยังดอก ยายไม่เอาดอกดาวเรืองมาปลูก ปลูกไว้ โดนฝนก็งามเด้อพอแดดมามื้อเดียวม่อยม่อยลงแดดแรงหลาย โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพายางเลาะเบิ่งต้นไม้ซื่อๆค่ะ